สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมเกมการแข่งขันระหว่าง ทีมที่มีคะแนน ranking 1,349 มาเจอกันกับทีมที่ไม่มีคะแนน ranking หรือไม่ได้เล่น ranking เลยนะครับ ว่าเกมจะมันหรือจะออกมาสูสีแค่ไหน หรือจะขาดแค่ไหนนะครับ ผมจะพาทุกคนเข้ามาชมเกมเลยนะครับ มาดูคะแนน ranking ของเขานะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ ทีมของผมก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ 1,349 คะแนนนะครับใน ranking นะครับ มาดูของทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ มาแล้วครับ มาเจอกับบุรีรัมย์ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตรงนี้นะครับ ผมจะตัดข้ามการจัดตัวนักเตะไปเลยนะครับ จะตัดไปตอนที่เริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เริ่มเกมมาแล้วครับ บุรีรัมย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บุรีรัมย์เป็นทีมของน้องทางบ้านนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นทีมของผมเองนะครับ เขี่ยเริ่มเกมฝั่งบุรีรัมย์ได้เขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับ โยนยาวๆมาที่เฟอร์นันโด ตอเรสยังไม่ถึงบูโน่เก็บได้ ชาวีอลองโซจ่ายมาที่ ลูมิเก้ให้ที่ฟอรันแทงมาลูกนี้ โอ้โห ยังไม่ผ่านคาวาฮาวมาที่มาเดนี่ แม็กทอมินี่ โรเบโตคาร์ลอสจ่ายตัดข้างมาที่โรนัลโดยัง เก็บบอลไม่ได้ ขึ้นมาที่ปีเตอร์เช็คจอห์นสโตนจ่ายขึ้นมาพลาดเสร็จเร็วในเมสซี่ตักขึ้นมาลูกนี้ให้โรนัลโดทำยังไงยิง ลูกนี้เขายิงแบบไม่จับเลยครับ ลูกนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆครับ ว่าจะพลาดลูกง่ายๆ อย่างนี้โอกาสง่ายๆแบบนี้ได้ เหมือนฝั่งเจ้าบ้านของบุรีรัมย์นะครับ เขาจะรีบเกินไปนะครับ จังหวะนี้น่าจะจับแล้วก็ยิง สวยๆน่าจะเป็นประตูง่ายกว่านี้นะครับ ปีเตอร์เช็คให้บอลมาที่ปาเต้ให้มาที่บูโน่ แฟร์นันเดส บูโน่ให้มาที่ฟอรันพลิกหนึ่งจังหวะจ่ายมาที่ปาเต้เลี้ยงขึ้นมายังติดมาราโดน่าให้มาที่เมสซี่ให้มาที่ตอเรสโอ้โหตอเรสโดนตัดฟาวไปลูกนี้ถ้าไม่ตัดผมว่ามีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงจ่อๆได้แน่นอนครับ ฝั่งเจ้าบ้านเขา ลุกหนักแล้วครับตอนนี้ครับ มาดูลูกฟรีคิกตั้งเตะระยะไกลลูกนี้นะครับเขาจะมีลูกสูตรอะไรหรือเปล่านะครับ หรือเขาจะทำยังไงครับ มาจับตาดูลูกนี้ครับ เปลี่ยนคนยิงมาเป็นเลโอเนลเมสซี่ครับลูกนี้ครับ ย่องมายิงระยะไกลเลยครับ ลูกนี้เขาคิดอะไรของเขาครับ ระยะนี้มันเป็นระยะที่ไกลมากครับ ปีเตอร์เช็คครับ ปีเตอร์เช็คให้บอลสั้นๆมาที่อลองโซ อลองโซค่อยๆเลี้ยงขึ้นมาให้สั้นๆมาที่บูโน่ บูโน่ตัดมาที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลันพลิกหนึ่งที จ่ายมาที่ลูมินิเก้ ลูมินิเก้ล็อกหนึ่งที จ่ายขึ้นมาให้บูโน่ บูโน่จ่ายสั้นๆมาที่ปาเต ปาเตมาที่ลูมินิเก้ โอ้โห ลูมินิเก้โดนแม็กโทมิเนตัดได้ แม็กโทมิเนยังจ่ายเสียมาที่คาฟู คาฟูให้โรนัลโด ฟอร์ลันพลิกหนึ่งที ยิงลูกนี้ เรียบร้อยไปแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ ฝั่งทีมมาเยือนยิงแล้วครับ ฝั่งทีมของผมเองยิงแล้วครับ จังหวะนี้ครับเดโก้ฟอร์ลันครับ ลูกนี้ครับโรนัลโดจ่ายมาหนึ่งจังหวะเลยครับพลิกหนึ่งทียิง ผู้รักษาประตูโดน ทีมเดียวกันปิดไว้อยู่นะครับ จังหวะนี้ครับ โรนัลโดจ่ายมาฟอร์ลัน ฟอร์ลันพลิกหนึ่งทียิงสวยงามมากจริงๆครับลูกนี้ครับ เฟอร์นันโดตอเรสจ่ายมาที่แม็กทอมิเน ฟานไดตักขึ้นมาลูกนี้ โอ้โห โดนสกัดไว้ด้วยกองหลังนะครับ ลองโซ่ตักขึ้นมาครับ ลูกนี้เหมือนกันครับโดนตัดไว้ครับ โยนแรกโยนครับ แม็กโทมิเนจ่ายโยนยาวไปนิดนึงจ่ายพลาดมาที่
ปาเต้ มาที่บูโน่แฟนัน โรนัลโดมาที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลันพลิกหนึ่งทียิงลูกนี้ชนเสาครับ โอ้โหดิโก้ฟอร์ลันพลิกหนึ่งทีแล้วยิงครับ ชนเสาเหลี่ยมนอกออกหลังไปครับ มาดูภาพช้าหนึ่งทีครับพลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ชนเสาออกหลังไปครับลูกนี้น่าเสียดายจริงๆครับ ดิโก้ฟอร์ลันนี่เป็นตัว signature ของผมเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับดิโก้ฟอร์ลันพวกเลวานดอฟสกี้ครับโอลิเวอร์คานโยนขึ้นมาลูกนี้ปาเตโคเก็บไว้ได้ โรนัลโดจับไว้อย่างนิ่มนวล ส่งเข้ากลางมาที่ปาเต ปาเตแทงเข้ามาลูมินิเก้ ล้ำหน้าไปแล้วครับลูกนี้ครับลูมินิเก้ โอ้โหล้ำหน้าไปเยอะเลยครับลูกนี้ครับ มาเป็นลูกตั้งเตะของโอลิเวอร์คาน โอลิเวอร์คานโยนขึ้นมาลูกนี้ ต่อเลยยังเก็บไว้ได้มาที่คามาฮาวคามาฮาว เลี้ยงขึ้นมาติด มาที่โรนัลโดโรนัลโดมาที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลันยังไม่ผ่านฟานได้ โดนกระแทกทำฟาวไปครับทางบุรีรัมย์ได้ฟาวครับ มาดูภาพช้าหนึ่งทีครับ ฟอร์ลันกระแทกเข้าข้างหลังของฟานได้นะครับลูกนี้ครับ ฟอร์ลันฟ้องว่าฟาวได้ไงจานโอ้โห คามาฮาว เล่นลูกตั้งเตะลูกนี้ครับจ่ายสั้นๆมาที่โรเบโตคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอสจ่ายตัดสนามมาที่พอป็อกบ้า พอป็อกบ้าจ่ายมาที่เฟอร์นันโดตอเรสโดนกระแทกหลังหนึ่งทียังเก็บไว้ได้เฟอร์นันโดตอเรส ป็อกบาเข้ามาที่โรนัลโด โรนัลโดยังเก็บไว้ได้ยิงลูกนี้โอ้โห สวยงามจริงๆครับลูกนี้ครับ เหมือนจะเป็นลูกคุกคิกไปมาครับลูกนี้แต่โรนัลโดไม่ทำให้เสียโอกาสครับโอกาสมาทำให้ได้ครับโรนัลโดลูกนี้ครับโอ้โห ยิงอย่างสวยงามครับ CR7 ครับดูอีกทีหนึ่งครับ กองหลังของเขาพลาดมาแล้วโรนัลโดไม่ปล่อยให้เสียโอกาสครับยิงซ้ำเข้าไปครับโอ้โหลูกนี้ครับ เอาละครับมันแล้วครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่1-1แล้วครับมาที่ชาวีอลองโซตักขึ้นมาลูกนี้ ยังไม่ผ่านฟานไดมาที่แม็กโทมิเน่จ่ายเข้ากลางมาที่มาราโดน่ามาที่ตอเลสยังไม่ผ่าน จอสโตนมาที่ปาเตมาที่บูโน่ออกไปที่อลองโซมาที่ลูมินิเกะจ่ายไว้มาที่ฟอร์ลันยิงลูกนี้โอ้โห ออกหลังไปครับเป็นลูกได้เตะมุมครับลูกนี้ครับ เขา จ่ายบอล 1-2 ไปมาได้สวยครับฟอร์ลันก็พลิกได้สวยงามครับลูกนี้มือโกเหนือกว่าครับ ยังเซฟไว้ได้ครับลูกนี้ครับ มาดูลูกเตะมุมกันครับ ชาวีอลองโซเปิดเข้าไปลูกนี้กระโดดโขก ผู้รักษาประตูยังเซฟไม่ได้ครับ น่าเหลือเชื่อครับบูโน่มาที่ กูลิบารีจ่ายมาที่คาฟูจ่ายเข้ามาติด ยังติดอยู่โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปแล้วครับ อย่างมันครับทุกคนครับสูสีมากครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูชมครึ่งหลังเลยนะครับ สูสีมากครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนถึงจบครึ่งแรกนะครับเอาละครับเริ่มครึ่งหลังแล้วครับ มาที่ปาเต้อลองโซมาที่บูโน่จ่ายตัดสนามมาที่ฟอรันพลิกหนึ่งทีจับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ไม่เหลือแล้วครับลูกนี้ครับ หลังจากที่ลองส่องมา 3-4 ทีครับ เป็นลูกที่2ลุ้นแฮตทริกแล้วครับดีโก้ฟอรันครับ ชายคนนี้ครับตำนานเบอร์21ของแมนยูครับ มาดูครับพลิกหนึ่งทีแล้วก็จับแต่งยิงโอ้โหยิงซ้ายเข้าไปครับลูกนี้ครับ ยิงได้สวยงามจริงๆครับลูกนี้ บูโน่แอสซิสต์สวยๆครับ เอาละครับเขาจะแก้เกมยังไงครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ บอกบ้ามาที่ฟานไดจ่ายตัดออกข้างมาที่โรนัลโด คาร์ลอสแม็กโทมิเน่ มาราโดน่า พอป็อกบ้ามาที่เมสซี่มาที่มาราโดน่าโอ้โหจ่ายบอลสวยงามมาที่แม็กทอมิเน่โอ้โหจ่ายหลุด หลังไปนะครับลูกนี้ครับปีเตอร์เช็ค ตะคุบไว้ได้ปีเตอร์เช็คโยนขึ้นมากลางสนาม ยังเก็บไว้ได้หรือเปล่าลูกนี้มาราโดน่าโอ้โหสวยงามเมสซี่มาที่เฟอร์นันโดตอเรสมาที่เมสซี่เล่น 1-2 มาที่ มาราโดน่าคาวาฮาวมาที่มาราโดน่าจ่ายมาที่โรนัลโดแตะหนึ่งจังหวะโอ้โห เหมือนลูกนี้จะได้เป็นลูกฟาวนะครับทำฟาวของ แมนยูทำฟาวครับจังหวะนี้ลูกระยะนี้ เป็นระยะที่หวังผลครับลูกนี้ครับ เรามาดูกันว่าเลโอเนลเมสซี่ จะปั่นฟรีคิกยังไงครับ เลโอเนลเมสซี่ลูกนี้โอ้โห ปั่นแบบไม่มีความหวังเลยครับลูกนี้ครับ ระยะนี้น่าจะไม่เหลือครับแต่ เขายังทำดีไม่พอครับปีเตอร์เช็คจ่ายสั้นๆมาที่จอห์นสโตนจอห์นสโตนมาที่ปาเต้ เทียนี่ โรนัลโดจ่ายเข้ากลางมาที่บูโน่บูโน่มาที่ฟอร์ลันอีกหนึ่งที่ฟอร์ลันพลิกแล้ว บอลไม่ผ่านมาที่มาราโดน่าพอป็อกบะ จ่ายเข้ากลางมาที่เฟอร์นโดตอเรสเฟอร์นโดตอเรสช้าไปหนึ่งที่เสร็จอลองโซเทอร์นี่จ่ายเข้ากลางมาที่บูโน่ บูโน่ยังหาบอลไม่เจอแม็กโทมิเน่ แม็กโทมิเน่จ่ายข้ามฟากมายังติดอยู่ที่คูลิบอรี่คูลิบอรี่มาที่บูโน่บูโน่ ลูมินิเก้ฟอร์ลันยังไม่ถึงยังไม่ผ่านฟันได้นะครับ พอป็อกบะ เขาว่าฮาวจ่ายด้านข้างมาที่เมสซี่เมสซี่มาที่มาราโดน่า มาราโดน่าโอ้โหตอเรสลูกนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับลูกนี้ครับ ถ้าไม่ล้ำก็ ไม่น่าเหลือครับ ล้ำเยอะเลยครับลูกนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวสักครู่นะครับ จะเอาซิโก้ตำนานบราซิลลงนะครับ แล้วก็ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับตัว super sub ที่ผมเล่นนะครับแต่เขาไม่ได้เป็น super sub นะครับแล้วก็เลโอเนลเมสซี่ลงครับ ลงมาขออนุญาตปรับ stat แป๊บหนึ่งครับ เป็น RWF ปีกขวานั่นเองครับ เล่นให้ถูกตำแหน่ง จะได้โหดๆครับปีเตอร์เช็คขออนุญาตครับ ปีเตอร์เช็คจ่ายมาที่คาฟูคาฟูมาที่ปาเตซิโก้ลงมาเมื่อกี้ครับซิโก้จ่ายมาที่เลวานดอฟสกี้โอ้โหเลวานดอฟสกี้ยิงแล้วครับลงมาสัมผัสลูกบอลยังไม่ถึง3 ที 4 ทีเลยครับ จับแล้วยิงครับลูกนี้ครับ ยังไม่ถึง5 นาทีครับเขาลงมาเขายิงแล้วครับเลวานดอฟสกี้ครับซิโก้ assist ครับลงมาใหม่ทั้งคู่ครับลูกนี้ครับ ยิงลูกนี้ สุดยอดจริงๆครับลูกยิงของเขาครับ คมกริบครับต้องชมคนจ่ายด้วยครับมาดูลูกนี้ครับ จ่ายผ่านโอ้โหลอดขามาที่เลวานดอฟสกี้ไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้ครับยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหเลวานดอฟสกี้ ผมบอกแล้วครับตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับว่ามีฟอร์ลันกับเลวานดอฟสกี้ครับ signature ของผมครับ แต่ผมอยากได้ เลวานดอฟสกี้เป็น future มากครับ แต่ตอนนี้มันเป็นนักเตะธรรมดาอยู่นะครับของผมแต่ก็ยังใช้ดีครับฮาแลนด์ลูกนี้โอ้โหปล่อยออดละ ไม่ทันครับหลุดหลังไปครับลูกนี้ครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ ปีเตอร์เช็คจ่ายเข้ากลางมาครับให้ใครครับ อลองโซ ไอคอนนะครับตัวนี้ครับปาเต้จ่ายติด ปอกบาเก็บไว้ได้ปอกบายังจ่ายมาติดปาเต้ ปาเต้มาที่โรนัลโดโรนัลโดมาที่เลวานดอฟสกี้พลิกแล้วจ่ายมาที่เมสซี่ เมสซี่โอ้โหช้าไปนิดนึงครับแม็กโทมินีพาลากขึ้นมาลูกนี้โอ้โหจอห์นสโตนยัง เคลียร์ไว้ได้มาที่ซิโก้ซิโก้ไม่ถึงครับบูโน่เก็บแล้วครับเดือดแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โหมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์โอ้โหไม่เข้าใจกันครับ จอห์นสโตนจ่ายมาที่ปาเต้ปาเต้มาที่โรนัลโดโรนัลโดมาที่ซิโก้ซิโก้มาที่เทนี่เทนี่จ่ายมาที่เลวานดอฟสกี้แตะ ยังไม่ผ่านฟานได้ครับ เดอะแบกจริงๆครับฟานได้ครับเกมนี้ครับเมสซี่ตักขึ้นมาคูลิบารียังโขกออกมาได้ เมสซี่ยังไม่ผ่านปาเต้ครับ โรนัลโด โอ้โหบูโน่ยังเล่นดีครับบูโน่ก็ยังไม่ผ่านครับ โรนัลโดลูกนี้ว่าไงครับแทงแล้วฮาแลนด์โอ้โหคูลิบารีครับ ล้มตัวสกัดไว้ได้โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันลงไปครับลูกนี้ครับ ฝั่งแมนยูของผมครับชนะไปด้วยสกอร์3-1ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้มีคลิปหน้ายังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ